الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความปิติยินดีความเมตตาปราณีฮิดายะห์ทางนำจากอัลลอฮ์ได้โปรดประสบกับพี่น้อง ศรัทธาชนผู้มีอีหม่าน ที่รักของเราทุกท่าน คนเรามีอีหม่านแต่อีหม่านของเราเนี่ยนะครับตามหลักของหะดีษหลักของศาสนาและมียะซีดวะยังกุสมีเพิ่มและก็มีลด คำว่าเพิ่มว่าลดนี่ก็หมายความว่าเมื่ออีหม่านมากก็จะทำความดีมากรู้สึกอันนู่นนี่นั่นมาก แต่เวลาอีหม่านมันลดก็จะทำความชั่วได้ว่ากันง่ายๆ แต่อีหม่านที่เกี่ยวข้องกับการศรัทธาว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเนี่ยไม่มีคำว่าลดนะครับ ก็คือต้องศรัทธาว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า อยู่แล้วนะครับจะไปบอกว่าวันนี้ อัลลอฮ์ไม่ใช่พระเจ้าอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ พี่น้องที่รักอีหม่านจะเพิ่มได้โดยการอะไรด้วยอะไรครับอีหม่านจะเพิ่มโดยการพิจารณาสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้าง ซึ่ง นะครับ อัลลอฮ์ตะอาลามีคำสั่งใช้ไว้ว่ากุนซีรูฟิลอัรฎ์ ฟันซุรูไกฟะบะดะอัลคัลจงเดินทางไปในหน้าพื้นพิภพ นะครับไปดูสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างไปดูภูเขาไปดูแม่น้ำไปดู ต้นไม้ไปดูอะไรหลายๆอย่างนะครับไปดูน้ำตกไปดูอะไรก็แล้วแต่ นะครับไปดูว่าอัลลอฮ์สร้างเกิดสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไรนะครับแล้วเมื่อเราดูสิ่งนั้นการอีหม่านของเราก็จะเพิ่มขึ้น วันนี้เรามาดูกันสักหนึ่งเรื่องนั่นก็คือต้นไม้นะครับต้นไม้ที่เจริญงอกงามขึ้นมา อัลลอฮ์ตะอาลาบอกในอัลกุรอานบอกว่าวะญะอันนันไลลาลิบาซะวะญะอันนันนะฮาระมาอาชา อัลลอฮ์ให้กลางคืนนั้นเป็นเวลาพักผ่อน แล้วกลางวันนั้นเป็นเวลา ใช้ชีวิตทำมาหากิน นี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์ก็หมายว่ากลางคืนก็ให้นอนกลางวันให้ออกไปทำงาน สิ่งที่จะเกี่ยวข้องกับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำมาหากิน หรือว่าชาวชนบทนั่นก็คือต้นไม้ ต้นไม้นะครับตามที่เราเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าถ้ากลางวันเนี่ยต้นไม้นี้จะ ปล่อยออกซิเจนออกมา ซึ่งออกซิเจนนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับมนุษย์คือมนุษย์เนี่ยขาดออกซิเจนไม่ได้ถ้าขาดแล้วก็จะตาย แต่ตัวที่ผลิตออกซิเจนนั้นก็คือต้นไม้ซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาได้วางระบบเอาไว้ แต่พอตกกลางคืนต้นไม้คายคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมันเป็นอันตรายกับมนุษย์ออกมา เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกว่ากลางวันเนี่ยเอาไปทำงานไปอยู่ใต้ต้นไม้จะมีประโยชน์แต่กลางคืนให้อยู่ในบ้าน อย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้เพราะว่าใต้ต้นไม้เนี่ยต้นไม้มันจะคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา โอ้พอเราพิจารณาอย่างนี้ เรารู้จากหลักวิทยาศาสตร์อย่างนี้ว่าต้นไม้กลางวันคายออกซิเจนที่มันจำเป็นกับร่างกาย เอามาใช้ในการหายใจแล้วก็การฟอกเลือดอะไรก็แล้วแต่ แต่ เวลากลางคืนมันคายคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งตรงนี้อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานบอกว่าวะญะอัลนันนะฮารอมาอาชา กลางวันเนี่ยให้ทำมาหากินเพราะว่าเวลาเราอยู่ที่ต้นไม้เนี่ยนะครับต้นไม้ ส่งออกซิเจนออกมา แต่ว่ากลางคืนเนี่ยวะญะอัลนันไลลาลิบาซาให้ไปนอนซะ นะครับอย่าออกไปเพ่นพ่านไปนั่งตามต้นไม้ไปโน่นนี่นั่น เพราะว่ากลางคืนเนี่ยมันจะมีโทษให้กับเรา ก็เหมือนว่าทางกลางวันทำงานกลางคืนนอน ไม่ใช่กลางคืนทำงานกลางวันนอนมันผิดกันไปหมด นะครับถ้ากลางวันนอนเราก็ไม่ได้สูดจากออกซิเจนที่มันบริสุทธิ์จากต้นไม้จริงไหม ถ้ากลางคืน เรามาทำงาน ยิ่งไปอยู่ใต้ต้นไม้มันก็เป็นปัญหากับเราอีก เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้แล้วมันจะทำให้อีหม่านของเราเพิ่มอ๋ออัลลอฮ์เป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้สร้างโลกเป็นผู้สร้างระบบให้กับเราเป็นสร้างตัวเราสร้างต้นไม้สร้างระบบทั้งหมดเพื่อที่จะให้สอดประสานส่งเสริมซึ่งกันและกัน ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้อีหม่านของเราเป็นไงครับก็จะเพิ่ม พอเพิ่มแล้วมันจะเป็นยังไงก็เหมือนว่า เรารู้สึกว่าเวลาเราละหมาดเนี่ยจะละหมาดจะมีความสุขอ๋อเราได้ทำการสุญูดขอบคุณอัลลอฮ์ผู้สร้างเราสร้างต้นไม้ให้กับเราสร้างออกซิเจนให้กับเรา นะครับอีหม่านมันก็จะเพิ่มนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนว่า ถ้าอัลลอฮ์จะใช้เรามากกว่า5เวลาเรา ก็อยากจะทำเพราะว่า ทั้งวันเนี่ยอัลลอฮ์ให้ออกซิเจนทั้งวันทั้งคืนนะครับ นะแต่ว่าเราละหมาดแค่วันละ5เวลาเนี่ยจริงๆมันน้อยเหลือเกินพออีหม่านเพิ่มเนี่ยมันจะคิดอย่างนี้ว่ามันน้อยไปไหม นะครับทั้งที่อัลลอฮ์ให้เราทั้งวันแต่เราทำให้กับอัลลอฮ์เนี่ยแค่5เวลา รวมแล้วประมาณ50นาทีเท่านั้นเอง นี่คือการอีหม่านเพิ่มกับพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพก็ขอให้เราเป็นผู้ที่มีอีหม่านเพิ่มกันทุกวันด้วยการตะฟักกุรพิจารณาในสิ่งที่อัลลอฮ์สร้าง วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์